<laughs> but one <A's> <laughs> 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 what doesn't kill you make you stronger. <laughs> <laughs> get it taller. You're alone, and alone. It doesn't kill you make, you make it <laughs> ไปไ,ไ้เคลียร์ดูเอามือจับไข่กันเลยเ okay. อาไข่คือคือหนูเป็นคนที่ร้องเพลงดีนะคะใบหมอนใช่ไหมคะคือเออเนี่ยค่ะทำไมมันไม่เหมือนกับในรูปที่หนูส่งมาเลยอะคะคือในรูปคือดูดีมากแบบสวยสวยมากค่ะแต่คือ ทำไมหนูเป็นอย่างนี้คะคือหนูหนูรีบไปหน่อยค่ะหนูเพิ่งมาจากอุบล่ะค่ะคืออย่างก่อนคือพี่เข้าใจนะคะว่าหนูอาจจะเออเกงฟิตไปหรือแบบอะไรต่คือบางคนเขาเตรียมตัวมันเป็นปีๆนะคะคือพี่อยากเห็นพอเป็น professional ในตัวของหน้นะคะเดี๋ยวค่ะ คือเป็นคนที่ร้องเพลงดี groove ดีนะคะแล้วก็ pronunciation ก็เ,เชิญค่ะโอเคค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะแล้วถึงไปไปด้วย